หนูสาร้องเพลงพี่โอ๊ตนะ อยากไปออกอันเนี้ยจีบหนูหน่อยอะ ทำไงดีอะทุกคนไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยมันคือเสียงออกจากคอ ถ้าเลยมันจะแบบ ต้องฟังเพลงไหนหรอมันถึงจะไม่คิด ไม่กล้าเปิดแล้วอ่ะ อยากไปอะอยากไปจีบหนูหน่อยอะ ทำไงดีทุกคน คือเป็นรายการที่ไม่ว่า EP ไหนออกมาก็จะดูตลอดทุกอัน โอ้อยากไปอะ แก้วใช่ แฟนคลับซื้อให้ น่ารักมาก เอาแบบไม่เศร้าอ่ะ ไม่เศร้าเท่ากับ ขยับหน่อยอยากเห็นพะโล้อะ น่ารักมากขอบคุณนะ ถ้าวิชาอ่านจะนอนไวๆรีบไปนอน รีบไปนอนเลยจะโดนตีนะ
หลายครั้งที่เกิดคำถาม ว่าตอนนี้ฉันเป็นสุขจริงหรือ
พะโล้ตัวใหญ่เบอร์เริ่มนางน่าจะชอบมันนะเหมือนนาง เรื่องราวระหว่างเรา ได้แต่ตอบไปว่าดีเพลงดองดองคืออะไรอ่ะ ลึกๆไม่แน่ใจเหมือนกัน ภาพที่เห็นดูผูกพัน ที่คนนอกมองกันว่าดี ชื่นชมกันอย่างนี้ แต่ใจยังเต็มไปด้วยคำถามเธอมองฉันเป็นตัวจริงที่หามานานหรือคบฉันมีความเดียวดายแค่มีกันไว้เพื่อเหงา ไว้เพื่อให้โทรหา เมื่อไม่มีอะไรให้ทำ เธอมองฉันมาเติมเต็มอีกครึ่งในใจ หรือคบฉันไว้ไปวันๆอยากให้เธอลองมองหน้ากัน บอกให้แน่ใจ เธอตีความคำว่ารัก ไว้ยังไง เพลงคือไม่ได้เปิดอะไรนะ เดี๋ยว นี่มันขึ้นมาอย่างนี้ เป็นเมดเล่เพลงเศร้านะคะแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่ชอบมากเพราะว่านนทนนท์ร้อง เอาเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
จบดี แล้วหมดไปแล้ว
พอได้แล้วเลิกกันแล้วอย่ารื้อฟื้นขอฉันคิดเรื่องอื่นๆใช้ชีวิตแบบส่วนตัว ได้ไหม ก็ไม่ต้องรับรู้ฉันเคยรักเธอยังไง ก็ไม่ต้องรับรู้ทำร้ายฉันร้ายแรงเท่าไร ก็ไม่ต้องรับรู้ทิ้งฉันแล้วฉันเป็นยังไง รู้ไปก็เท่านั้น แค่คนรักที่หล่นหายแค่ความรักหนึ่งผ่านไป เหมือนต้องเข้าแข่งถึงทุกครั้งสุดจะหมดแรงยังไงคงจะมีบางทีมันก็แพ้ ก็แค่น้ำตาที่มันไหล ขอเบียร์หน่อยค่ะลังหนึ่ง เปลี่ยน มันจะเศร้าได้แค่ไหน มันจะเศร้าได้สักแค่ไหน อ่ะ แอบไปเจอเขาเมื่อฉันเผลอ ลืมให้เธอ แต่ดันมีฉันใช่ไหม ไม่ต้องขอฉันก็จะ อยู่กับเขาอย่างที่ต้องการไม่ต้องขอฉัน เธอรักเขาก็เข้าใจ ได้ อะไร ก็แค่หัวใจ หัวใจหัวใจดวงเดียว เพลงมันเศร้าอะไรขนาดนี้วะ ทุกคน หนูเปล่านะ นี่เพลงอะไร เพลงอะไรเพลงอะไร นี่เป็นคนชอบเวลาไปเที่ยวอย่างเงี้ยก็ไปเที่ยวเนาะก็เป็น วัยรุ่น เวลาไปเที่ยวอ่ะจะชอบฟังไปชอบ จะชอบไปนั่งพวกร้านชิลๆคือถ้าเป็นแบบสมัยตอนมหาลัยอ่ะจะชอบเที่ยวแบบ เที่ยวเธคเที่ยวผับอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเหมือนโตขึ้นอ่ะกลายเป็นว่าอยากไปดื่มกับเพื่อนไปนั่งชิลกับเพื่อนแล้วก็ นั่งคุยเรื่องชีวิตเรื่องนู่นนี่นั่นแล้วก็ร้องเพลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วแต่ feel แต่ถ้า feel แบบสมมติอยู่ดีเพื่อนทักมาว่า ไปเจอกันร้านนี้แล้วเป็นร้านนั่งชิลนี่จะไปแต่ถ้าตอนนี้เพื่อนทักมาว่าให้ไปร้านแบบเต้นอะไรเงี้ย
บอกกับตัว
หัวใจตัวเอง ต้องห้ามตัวเองบอกมันอย่าหวั่นไหว รักเขาไม่ได้ เขาดียังไง ชอบเขา โทษนะ ไม่อยากเศร้า เอาเปลี่ยนเพลง
อาจจะเป็น
เพราะเธอ ไม่ชอบดอก ไม้ อาจจะเป็นเพราะเธอ ไม่ชอบขนม ไม่ชอบแหวน ขอโจโจะโจไม่ไหวแล้วทุกคนเหนื่อย ฟังเพลงแฟนเราดีกว่า วอเอวอเออยากฟังก็ไปฟังเนาะหน่วยเนาะ
ไม่รู้
ว่าจะ ยังไง
มันเริ่มที่ใคร
จะหลับแล้วค่ะ
ในเรื่องนี้
มาภูเก็ตไม่ถึงวัน เอ้า คืออะไร พี่เต๋าไปภูเก็ตเหรอ
ก็ไม่รู้ว่าคุณทำบุญด้วยอะไร
จึงดูดีอย่างนี้ ก็ไม่รู้ว่าคุณนั้นครีมอะไรผิวจึงได้ดีแบบนี้ ขวัญฮัลโหล
ก็ไม่รู้ว่าคุณนะมากับใคร
ขอเข้าไปจอยได้ไหม แต่ที่รู้คือคุณได้ใจไปหมดแล้ว ไม่อยากเชื่อ รู้สายตา
จะได้พบ
คนที่กำลังตามหา อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี สบายดี สวยมากแม่ดาราสาว เราได้เจอกันไหมรับปริญญา
อยากจะได้คนนี้
จำไม่ได้ แต่ว่าอยากเจออยากรวมตัว
นั้นเป็นแฟนก็ดี
ผมบอกกับคุณเลยนะอย่างคุณยังเต็ม10ไม่คุณนั้นเดินเข้ามานะเพื่อนคุณก็เงียบกริบอยากรู้คุณชื่ออะไรฮะรู้ไหมคุณทำผมหวั่นไหวว่าอย่าเพิ่งเดินไปไกลมารับผิดชอบด้วยสิแต่ผมได้คุณเต็ม10เหมือนตัดสินโอลิมปิกแต่ผมได้คุณเป็นแฟนจะคอยดูแลอย่างดีจะคุยกับทุกคนในทันทีผมสัญญาว่าต่อจากนี้จะมีแค่คุณเพียงคนเดียวจะยอมกลับตัวเป็นคนดีเห็นผมเงียบๆแบบเนี้ยผมก็รักเป็นจะรับจะไปส่งจะไปขี่จะไปบ่นผมไม่ได้ล้อเล่นรับโทรศัพท์ทุกเวลาจะพิมพ์บอกเธอไม่เบื่อค่ะและเดี๋ยวจากนี้ขอสัญญาจะอยู่เป็นคู่แบบลิปตา
คุณอาจจะเจอคนไม่ดีหรือคนที่เจ้าชู้แค่อยากให้รู้
สวยมากสบายดีค่ะอยากไปลาวนะคะอยากไปสปป.ลาวนะ ขอให้คนที่จ้างงานที่ลาวเห็น อะไรนะ เห็น ความสวยของชาล็อตนะคะแล้วก็จ้างไปทำงานที่ลาวเนาะ ฝากดันด้วยนะคะ อยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้เธอนั้นเป็นแฟนก็ดี อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟนเพลงแรปเหรอ ได้ จะขิดหรือเปล่า เอาใหม่ cover ต้อง cover อยากเห็นพะโล้ อยากเห็นพะโล้ นี่เพื่อน คิดถึงเพื่อนอะอยากให้เพื่อนมา เพื่อนบอกว่าจะมากรุงเทพต้นเดือนหน้า
บางอารมณ์ก็ทนไม่ไหว
เพลงนี้เพราะนะ
ในแววตาคู่นั้นไม่เหมือนเดิมเธอไม่ you leave it
เพลงเป็นอะไรเนี่ยพะโล้จะมาหาแม่ตอนไหนตอนที่ย้ายของทุกอย่างครบแล้วปิดสัญญาคอนโดเก่าแล้วก็ ดูตารางงานว่ามีช่วงว่างไหม
ถ้าเธอต้องเลือกระหว่าง
ระหว่างเขาและฉันจะเป็นอย่างนั้นเธอไม่ต้องเลือกฉันเลย
ฉันขออยู่ของฉัน
เหมือนเคยให้เธอลงเอยกับเขา ใช่คนที่ชื่อฟลุกร้องเพลงเพราะมากทุกเพลงเลย
เธอคงมีคำถามที่ เธอทำต้อง ไม่ต้องเลือก หัวใจของฉัน
CF แก้วน้ำไม่ได้ ไม่ได้เพราะว่าแฟนคลับให้มา อยากได้ก็ไปซื้อนะ
ฉันมันแค่
วายร้ายเป็นได้ก็แค่นั้นจะสู้จะรักแค่ไหน แบบนี้พะโลก็ไม่ได้มาหาแม่เพราะแม่เฟมัสไม่มีเวลา แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าว่างใช่ไหมเหมือนพรุ่งนี้มันจะมีว่างอยู่ จะรีบเก็บของแล้วก็จะไปหาน้อง ถ้าว่าง คุณนางเอกผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดเอาเด ยอมตายเพื่อคนจะไม่ได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดเนี้ยเด ว่ากันไปกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดเธอมีโลกของเธอ ฉันมีโลกของฉัน คงจะไม่มีวันที่เราจะได้รักกัน เมื่อไหร่จะมาหาพี่ได้ ให้หนูว่างก่อน ฉันมันแค่วายร้ายเป็นได้ก็แค่นั้นลองให้จบสักเพลง <laughs> ไม่อยากฟังทั้งเพลงอ่ะอยากฟังแค่ท่อนฮุกอ่ะ แค่เพียงได้มองหน้าเธอสุดท้ายฉันก็ต้องตายก็มันเป็นแค่นิยาย ใครที่ไปนอนแล้วก็ฝันดีนะคะ เคยฟัง playlist นี้ ลองเพราะ
มีใครที่เขาเฝ้ามองแต่เธอตรงนี้รู้ยังไม่ใช่ความบังเอิญก็ตั้งใจเดินมาให้เจอ yeah มีใครที่เขาเฝ้ามองแต่เธอตรงนี้รู้ยังไม่ใช่แค่คิดถึงแต่ห่วงใยเธอเสมอ
แต่จะพูดลอยๆอย่างนั้นเรื่อยไปเปิดเพลงรักบ่อยๆแต่ไม่ได้บอกให้ใคร
บอกว่ารักเบาๆในใจเท่านั้น
ไม่ใช่พรหมลิขิตที่คิดเอาไว้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นความตั้งใจอยากให้เธอเข้าใจสักครั้งเธอคงยังไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอ
ไม่ตั้งใจ
ถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้
อยากจะพอได้
อยากเข้าด้อมต้องรอนะคะ
ความจริงข้างใน
ต้องรอก่อน
ยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไป สักที
ขอเพลงโจ๊ะได้ไหมเหนื่อยอะโจ๊ะมันต้องเต้นไง ขอเพลงให้พะโล้เหรอ ไอทุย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 
ว่าเจอหน้าเธอแล้วใจมัน Oh baby แค่เพื่อนเท่านั้น พยายามเข้าใจ
มีแต่เพลงเศร้าไม่อยากฟังแล้วเหนื่อยเหนื่อย <gasps> บอสสวัสดีค่ะ วันนี้หนูขายของได้ไหมคะ บอสดูแลตัวเองด้วยนะคะ อยู่ต่างประเทศอย่าลืมของฝากนะคะ ทางนี้จะตั้งใจทำงานค่ะ เมื่อกี้เพลงอะไรนะ เมื่อกี้ อกหักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวกลัวต้องมาหลบตีนไม่ต้องหลบตีนไม่ต้องหลบตีน ร้องเพลงเหนือ ร้องไม่เป็นนะสิ ถ้าคิดคือไปเลยนะ มันต้องปิดปะวะ อยากปิดไฟอ่ะ อนาคตคือบอสเปิดผับ สาธุ action
I see you looking at my PIC. I know. 그게 땡겨 땡겨 좀 더 땡겨 봐봐 기똥
นี่เหรอเพลงดอง ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ขออนุญาต
High crowd BKK yeah ว่าแต่ที่สิเป็น low key เทโซดามิกคนกับดีกรีอ่ะเพียงเธอโชว์พี่ Green Fantasy แดนหยุดกับที่แค่ L เธอขยี้อ่ะ M M P มี double E เชิญอยู่ในคลับยืนหนึ่งในปัตตภีอ่ะแหวกธรณี This a party ดองดองเธอออกมาเที่ยวในไนตี้ everywhere โยกไปกับพี่ BKK ฉีกทุกทฤษฎีอ่ะรัวเสน่ห์ตีเข้ากับที่ปลุกความเซ็กซี่ตอนเธอออกไปตี baby Tell me what you do to me
มืดมาก ไม่ save นะ ไม่ save ไลฟ์นะ ทำไมไฟมันแค่นี้หรอ ดูไหมว่าดูออกไหมว่าเก็บกด หรือว่า ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ยทำไมสนุกอะเพลงเนี้ย เพิ่งเคยฟัง วันไหนดีพี่เต๋ากลับมาก่อนหรือว่าพาหนูไปภูเก็ตด้วยหนูพาไปเยือนถิ่นหนู น่าจะชวนไอเตยเพชรมาเนาะ ไฟมันมีแค่นี้เองอ่ะทุกคนคิดดูสิ กลับไปที่เดิมเถอะ พี่เพชรหนีไปเชียงใหม่ แล้วมันไม่บอกเพื่อนด้วยนะคือมัน warp แบบ warp ไปเลย จะปุยแล้วนะ
ฉันชอบเที่ยวผิดหรือไงที่ฉันรักในเสียงดนตรีเหมื ไรดอกจังหวะดีดี1 2 3 4มาถึงที่เอ
ชอบเพลงหนึ่งของโจอี้เวลาไปเที่ยวกับเพื่อนอะแล้วเพลงนี้ขึ้นใช่ไหมเพื่อนจะบอกว่าไอหลอดเพลงมึง
Hey yo, excuse my Thai style. Let me show y'all how to slow it down. Like this. เหนื่อยทั้งปีเซ็งและทนเต็มที่ถ้าให้ดีคืนนี้ต้องมีเมาแค่อยากจะดื่มน้ำจันให้กับวันเบาๆให้ลืมความเหงาอันธพาล
ถ้าอยู่กับเพื่อนนะคิดกี่รอบละ
แล้วก็ไฟแสง
สองรอบ
ถ้าเราจะดื่มทั้งปีใช่ว่าดื่มกันทั้งปีพวกเรา
ไอหลอดเพลง
ต้องมีฮา Everybody.
อยู่กับเพื่อน พี่เอิร์ธวันไหนดี เดี๋ยวมาหาหนูวันไหนดี วันนี้ฉันวูบพักผ่อนน้อย ล่าได้ข่าวว่าวันนี้แม่ห้าม1 วันเพราะอยู่กับยาย
อกหักทุกทีรู้ว่ามีแฟนใหม่ใครจะตกงานหรือว่าขึ้นบ้านใหม่มันหยุดสงกรานต์ข้างบ้านเข่งเม้งทีละกันที่เหล่าเต็กจะเปิดแบล็คขวดใหญ่ก็ด้วยเงินทองหรือว่ามองปลาเค็มนั่งรถเมล์รถเบนซ์ก็เมาอ้วกตายไปชีวิตคนเรามีก็ต้องมีลงขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงออกกำลังกายมีเข้าก็ต้องมีออกออกแล้วก็เข้าแล้วก็เข้าแล้วก็ออก
เริ่มเลยเริ่มเลย เปลี่ยนเพลงเดี๋ยวคิด อันนี้ก็เหมือนกันไอหลอดเพลงมึง ขึ้นโต๊ะแล้วเนี่ย <laughs> พี่เต่าเดี๋ยวบอกหลังไมค์ว่าต้องไปที่ไหน รับรองไม่ผิดหวัง เอ้ยไปมาแล้ว
ถ้าเอาของใครก็ระวังที่ตูดก็ทุกส่วนมันสัมพันธ์กันหมดถ้ามองแล้วอยากจะตบก็ระวังที่ตูดแต่หัวแต่ไหล่แต่ตูดแต่ละยังมาลูกโดนแน่ไอ้ตูด เข้าไปในผับมีแต่สาวสวยๆ เต้นอยู่ในผับเห็นผู้ชายล้อหล่อ ออกมาจากผับมีแต่หน้ามอมอ หัวไหล่ ตูด